สวัสดีครับ กลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับ เกิดอะไรขึ้นกับโฟกัสจรัสพลในไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชควันนี้ เป็นผู้เข้าแข่งขันรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคที่ไม่ธรรมดาสุดๆนะครับสำหรับโฟกัสจรัสพลผ่องแผ้วแชมป์รายการที่มีความสามารถ และจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้ท้าฝันเสมอ ซึ่งก่อนจะมาถึงรายการไมค์หมดหนี้นั้นนะครับตัวโฟกัสเองก็มีเส้นทางการแข่งขันที่น่าสนใจสุดๆ โดยล่าสุดนะครับรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคได้ปล่อยทีเซอร์รายการของวันนี้ 21 กันยายน 2566 เป็นบางช่วงที่คณะกรรมการตัดสิน และโฟกัสได้โผกอดไรอัลลีโอ จนทำให้แม่ๆแฟนคลับที่ติดตามตามเชียร์และตามให้กำลังใจโฟกัสถึงกับลุ้นไปตามๆกันครับ โดยในเวลาต่อมานะครับทางเพจรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับโฟกัสจรัสพลแชมป์ 58 สมัย ห้ามพลาด โดยแฟนๆ หลายคนได้เห็นโฟกัสครั้งแรกในฐานะลูกทีมโค้ชสุเมธองอาจ และปังประกาศิตจากรายการ The Voice Kids Thailand Season 3 ซึ่งโฟกัสได้โชว์ฝีมือโดดเด่น และเข้าถึงรอบสุดท้ายรายการในซีซั่นนั้น และโชว์ที่โดดเด่นก็คือการร้องเพลงเธอสวยของวง W แบบลูกทุ่ง หลังจากนั้นโฟกัสได้เข้าไปแข่งขันรายการไมค์ทองคำ 6 รวมถึงมีช่อง YouTube Focus Station ที่มีผู้ติดตามจำนวนมากครับ ซึ่งไม่นานหลังมีช่องของตัวเองโฟกัสก็มีเพลงเป็นของตัวเองอย่างมีแค่เธอที่แต่งเองออกมาด้วยครับ ซึ่งความสามารถของโฟกัสทำให้เขาได้เป็นนักเรียนทุนของมหาวิทยาลัยกรุงเทพอีกด้วยครับ โดยปัจจุบันตัวของโฟกัสเองนะครับได้กลายเป็นแชมป์รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคทะลุ 58 สมัยไปเรียบร้อย และนอกจากความสามารถหลายๆ คนนะครับยังชื่นชมเขาในฐานะผู้เข้าแข่งขันที่สมทบทุนผู้ท้าฝันคนอื่นมากกว่าหลักแสน และโฟกัสเองก็ทำสิ่งนี้ตั้งแต่รอบแรกๆที่ลงแข่งขันสำหรับเวลานี้รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคได้สานฝันให้โฟกัสได้สัมผัสเงินล้านเป็นครั้งแรกไปเรียบร้อย โดยเราต้องมาติดตามกันต่อว่าหลังจากนี้โฟกัสจะได้รับโอกาสและเซอร์ไพรส์อะไรอีกนะครับ ติดตามรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคได้ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง Workpoint 23 อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ